พวกเรามาเที่ยวกันกับเพื่อนทุกคนครับ มากับพี่การกับแม่กับลุงเบียร์ จำชื่อพี่คนนี้ไม่ได้
ยาย่า
พี่พี่สวย
ยาย่า
พี่พี่ย่า
ยาย่า
พี่ยาย่า
กับพี่ณเดชน์
พี่เดชเหรอ
นี่พี่ณเดชน์อยู่นี่
เอ็ม
พวกเราเป็นกลุ่มมินิเกอร์ พวกเราเป็นกลุ่มอะไรฮะ
กลุ่ม
งมมาเลยงมเลย
งมเลยงม
งมงม
สดๆแล้วกลุ่มเลย
งม
กลุ่ม ง
งมงม
งมเลยเล่า
งอ
งม
อายองไอ
เอ้ยงมหอย
กลุ่ม มุมงาน
เออ
ออายองไอมุมงาย
เออ งมงาย อืมดูเห็นทะเลไหม
พวกเราดูทะเลกันอยู่ถ่ายรูปกันอยู่ งมงายครับเรามากับรถงมงาย
เรามา <laughs> เรามากับไหนมีงมงายกี่คันดูสิ
งมงาย
คันนู้นมีไหม คันนู้นมีไหมงมงาย
มีทั้งหมด
อืมแล้วคันนู้นเนี่ย
มีงมงายมี
ไปดูสิไปดูพาไปดูรถ ถือดีๆกล้องอ่ะ
นี่ครับงมงาย แล้วรถของพี่การมีบ้างไหมครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป งมงายมีครับท่านผู้ชม เนี่ย
นี่ไปไงต่อทีนี้
สวัสดีครับพวกเรามา เที่ยวกันมาถ่ายรูปอะไรแบบนี้ครับท่านผู้ชม เรามากับครอบครัวเพื่อนบ้าน วันนี้พวกเราอยู่ในกับภูเขา ที่เราจะมาถ่ายรูปนี่ นี่เห็นไหมทะเลสวยว่างครับท่านผู้ชมใครอยากมาที่นี่อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ เอาละ นี่มานี่ ตบมือกับให้ลุงเบียร์หน่อยค่ะสิครับ
อ๋อ ตบมือให้ลุงเบียร์หน่อย
ไป คุยกับเขาสิ
คุยกับเขาสิ ฮัลโหลโกเก๋
เอ่อแต่ลุงเบียร์มั่วไปแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาใหม่ครับ
อะไร
ให้พวกเราคุยกันจบก่อนนะครับ
อ่า
พวกนี้เราอยู่ในที่วัด
พงสวัย
วัดพงสวัย เรา
เหงา
พวกเราต้องมากันเยอะๆกัน ถ้าใครอยากมาก็ มาได้เลยครับ
ก็ขี่รถมาไง
ไปสไปสัมภาษณ์พี่ปูเร็ว
ตบมือกับให้พี่โพหน่อยครับ คุย
เอาพี่คุยอะไร
คุย
คุยอะไร
คุยบอกว่าพวกเราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่ไหน
ไอ้
เราอยู่ที่ไหน
หายแล้วไม่
นี่วางกล้องไอ้กลมๆสิ
เราอยู่ที่ไหน
พวกเราอยู่ไง
อยู่ไหน
วัดพงชัยสวาย
โอ้ยยอด
เออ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 
ตบตบมือให้แม่หน่อยครับ
ฮัลโหลโกเก๋
ใช่
ก้มไป
ไม่ใช่ละ ตอนนี้พวกเรา อยู่ใน ทะเลแต่พวกเราอยู่ในภูเขา
อยู่ในทะเลเลย
เอาเอาอะไรกันแน่
อ่า
อยู่ในวัดวัดใหญ่ครับ
อืมมา
พอแล้ว
เปิดตัวมาก็งงกันเลย
อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ
<laughs> วันนี้มาทริปสั้นๆ ที่วัดพงสวัยใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นไงสวยไหม
สวยครับแต่
อืมแต่อะไร
ถ้า ถ้าใครอยากมาที่นี่
อ่าอยากมาที่นี่ ให้ทำไง ถ้าอยากมาทำ
คนคอมเมนต์
อ่า อ่าอ๋อแค่คอมเมนต์ก็มาได้
คอมเมนต์ด้วยนะครับว่าใครอยากมาก็
อืมอืม
มาได้เลยครับ
อ๋ออยากมาก็มา ไม่อยากมาก็ไม่ต้องมา
ใช่ครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
เราอยู่กับพี่การ
อ้าวเขาเปิดเหรอ
เออเราบอกว่ามันเปิดเหรอ
ตบมือกับให้พี่การหน่อยสิ
อ่ามีการ
สวัสดีครับ
อ่า
หนูจะไปผ่อนแอร์มั่ง
present หน่อย present หน่อย present หน่อยยังไง
แป๊บนึง
อื
ติงติงเลยเนี่ย
ม
เสียเสีย
มือกับให้พี่เลย
สวัสดีค่ะ
ปากขา
ปาขาหนูเอา
ช่วงนี้เป็นไงเที่ยวเที่ยวต้องใส่แมสใส่อะไรเป็นไงมีโรค
ใส่ถุงมือใส่แมส
เออ อ่าอ่าแล้วไงต่อ
ฮะใส่หมวกด้วยครับ
ตอนนี้มีโรคอะไร
ตอนนี้มีโรคอะไร
โรค
เชื้อไวรัส
ไวรัสอะไรฮะ
โคลา
โคโรนา
โคโรนา โคโรนา
โคโรนา
โคลา
โควิดเปล่า
โควิดครับ
อ่าจะ
ถ้าใครถ้าใครไม่อยากใส่แมสป้า
เฉย
เป็นเชื้อไวรัสป่วย
อยู่บ้าน อ๋อ ต้องใส่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วอ่ะแล้วทำไมหนูไม่ใส่อ่ะ อ้าวเสร็จเลย
อ้าว
คนอื่นก็ไม่ใส่เหมือนกัน
ใส่ใส่เดี๋ยวใส่แป๊บ
ใส่ใส่ใส่
อ้าวอ้าว
นี่ไงปิดอยู่
นี่ไงคน คนอื่นก็ใส่ อืมอ่าใส่
เรียบร้อย
ถือให้หน่อยสิ
อ้าว
ถือให้หนูใส่
เออไม่คิวไม่ใส่อะ
เนี่ยเขาใส่กันหมด เขาใส่กันหมด <laughs> ใส่ยัง
ใส่อ่ะ
อ่า
ใส่อย่างนี้ถูกว่าคิว
วันนี้เรามาเที่ยวครับ
เออเที่ยวอีกแล้วครับ เราจะเราจะ
หลายรอบแล้วนะ พอแล้ว
วันนี้ นี่ที่นี่คือประแส
อ้าย ยกกระแสไปแล้วนะ
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดีช่วงท้ายเนี่ยแค่นั้นแหละ บ๊ายบาย
ถ้าชอบกดไลค์
ต้มมาม่า
ถ้าใช่กดแชร์
กด subscribe ด้วยนะครับ
ถูกใจมากมากสปอนเซอร์เลยครับ
เย้